สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กติมาแนะนำวิธีการดูแลรักษามะเขือเปราะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วครับ อี พี นี้ก็สิมาแนะนำวิธีดูแลรักษาครับ หลังจากที่เราปลูกต้นกล้าได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ให้น้ำเช้าเย็นครับ ให้อย่าให้ขาดเด้อครับ ทุกเช้าทุกแลงเลยครับ เพราะว่าจนกว่าต้นมันตีแข็งแรงฟื้นตัว พอมันฟื้นโตแล้วเราก็ค่อยให้น้ำมื้อละครั้งครับ ให้ช่วง เช้าก็ได้ช่วงเย็นก็ได้ครับ แต่เป็นมื้อละครั้งครับ หลังจากที่ต้นมันแข็งแรงขึ้นแล้วครับ หลังจากไอ้เราปลูกได้ประมาณเจ็ดถึงสิบมื้อแล้วให้ใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยที่ที่แนะนำมื้อนี้ก็ที่เป็นสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ครับ ในอัตรา ไร่หนึ่งเขาก็ใส่ประมาณสามสิบกิโลกรัมครับ เพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตของลำต้นครับ ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่ก็ที่ทำให้ ลำต้นแตกใบแตกกิ่งก้านสาขาครับ ทำให้ พืชเจริญเติบโตได้ดี แข็งแรงทนทาน พอพืชเฮาแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีแล้วเฮาก็เปลี่ยนเป็นปุ๋ย สูตรเสมอครับ สิบห้า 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 ก็ได้ครับ หรือก็ใส่สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ครับ แล้วก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ประมาณนี้ครับ ในอัตรา ห้าสิบถึงร้อยกิโลต่อไร่ครับ ก็ให้ทุกๆสองเดือนนะครับ การใส่ปุ๋ยก็ให้ใส่ห่างจากลำต้นประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับ อย่าให้ใส่ติดลำต้นครับ เพราะว่า รากมันที่อยู่นอกๆครับ มันไม่ได้อยู่ติดลำต้นครับ ประโยชน์ของปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ก็ บำรุงต้นใบดอกครับ มีธาตุอาหารหลักในสัดส่วนที่เท่าๆกันครับ ก็มีพวกไนโตรเจน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็โพแทสเซียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่บำรุงต้นใบดอก แล้วก็ซอยความพร้อมในการ ออกดอกออกผลนะครับ แล้วปุ๋ยสูตรนี้ก็ยังซอยเพิ่มรสชาติของ มะเขือเปราะครับ ให้มีรสชาติที่ดีขึ้นครับ ส่วนปุ๋ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นี่ก็ซอยกระตุ้นการเจริญเติบโตของลำต้นครับ ให้ลำต้นแข็งแรงและซอยให้พืชมีความทนทานต่อโรคและแมลงได้ดีครับ ส่วนสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นี่ก็สิส่งเสริมการออกดอกให้ดีขึ้นครับ แล้วก็กระตุ้นให้ดอกใหญ่ดอกสวยงาม เพื่อที่ให้ ติดผลได้ดีอะครับ การใส่ปุ๋ยก็ควรใส่ตอนที่ดินยังเปียกชุ่มอยู่นะครับ หรือบ่ถ้าบ่เปียกก็พอใส่ปุ๋ยเสร็จก็รีบรดน้ำทันทีครับ เพื่อที่ให้ปุ๋ยซึมลงไปในดิน เพื่อที่จะไปเป็นอาหารของพืชของเฮาได้ครับ นี่ครับ หลังจากได้รับปุ๋ยแล้วก็ที่เขียวสวยงามประมาณนี้ครับ นี่ก็ใบลายโพดครับ ก็ต้องเด็ดออก เพื่อให้ธาตุอาหารไปเลี้ยงหน่วยดอกครับผม ต้นพืชต้นมะเขือเปราะของเฮาถ้าได้รับปุ๋ยเพียงพอมันก็ทำให้ลูกดกผลสวย คนเห็นคนก็ซื้อครับ เพราะว่าบ่แม่นหน่วยเน่าหน่วยบิดหน่วยเบี้ยวครับ พอได้รับธาตุอาหารที่เพียงพอ ข้อแนะนำอีกข้อหนึ่งก็คือว่าหลังจากเฮาใส่ปุ๋ยไปแล้วก็นับอีกประมาณ สิบห้า มื้อเฮาก็ควรใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 อีกครับ ต่อเนื่องกันเลยครับ ทุกๆ สิบห้า วันครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ